แล้ว
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการ
หนูเปิด
หนูเปิดกล่องกับลูกนก
อ้าวมันไม่หนูพูดนะ
เอาเธอจะพูดแล้วอันพูดก็ได้
หนูเปิดกล่องกับลูกนก
อันนี้น่าจะคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วมั้ง เพราะว่ามัน
แล้วลูกนกอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ้าวไม่ใช่ตรงเสื้อเหรอ
อันอันนี้นกนกโครงกระดูก ไม่ใช่ลูกนก
อืม
เนี่ยอันนี้ลูกนก ไม่พอใจก็เรื่องของเธอ
เปิด
ฝากฝากสำหรับสิ้นปีนี้
ว่า
สำหรับคนที่ไม่พอใจ เรื่องของเธอลูกนก วันนี้มาเปิดกล่องพี่แหวน
เออมีหน้าเป็นตุ๊กตาพี่แว่นเยอะ
ใช่ครับมี standee ด้วยเนาะ
standee อะไรเนาะ
พี่แว่นพี่แว่นยูเมลอย พี่แว่นยูเมลอยที่มันเข้าเซิร์ฟไทยนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
เกลือ
เออค่ะ สองร้อยยี่สิบโลนะคะ ได้ ได้ห้าดาวกาชาอีเวนต์มาสามตัวคืออีละสามตัวคนลง สีเขียว
รันตู
ถ้าดาวกาชาอีเวนต์สีเขียวสามตัวคืออีละสามตัวคนลง เอาได้ซันโซมาสอง แล้วแบบ ไหนเมนชั้นไหนอะ ไหน
ยิ้ม
ไหน
ขอโทษนะครับที่ทำให้ไม่พอใจ
ไม่พอใจ
แล้ววันนี้เปิดกล่อง สั่งอะไรมา
น่าจะดีวีดีภาคสด คามิสามะ สั่งไปตั้งแต่นานแล้วสั่งจนลืม
ได้แล้ว
ได้ครับ สั่งจนลืมไปแล้วแล้วอันนี้นะคะมันก็โดนโดนภาษีอีกแล้ว
โดนกี่บาทเหรอมอง
ห้าร้อยบาท
ตกใจ ห้าร้อยบาทเองเด
ก็ ประมาณนั้นนะ
อืม
มันก็ไม่ได้ห้าร้อยเป๊ะแหละแต่ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วคือ
เฮ้ย ระวังโดนขาตัวเอง
โงย แล้วคือ หนูก็จ่ายภาษีในแอป วิธีจ่ายภาษีในแอปไปดูดูคลิปที่หนูเคยทำไว้นะดูแอปโฆษณา
ได้ค่าโฆษณาไหม
ไม่ได้
เอา
โฆษณาตัวเองขอบคุณครับ ก็คือแบบ รอบก่อน
อืม
มันแม่ต้องโทรไปบอกใช่ปะ
ว่า
หนูจ่ายแล้วนะดื่มไม่ต้องเอาใบมาแล้วนะดื่มเอาของมาได้เลยดื่ม
อืม
แล้วทีนี้หนูจะโทรไปหาไปรษณีย์หนูก็เบอร์ไปรษณีย์คือเบอร์อะไร
อืม
แล้วคือกดแอป tracking อ่ะมันเหมือนจิ้มเข้าไปดูได้ว่า ของจะส่งจากไปรษณีย์ไหนแล้วมีแบบมีเบอร์โทรมีปุ่มให้กดโทรได้ด้วย
อืม
โทรไปเสร็จรู้ไหมเป็นยังไง
โทรไม่ติด
ปะโทรไปเสร็จมันก็ดังตูด ตูดตูดวนไป
อ้าว
หนูก็เอ๊ะหรือเบอร์ในแอปมันผิดก็ไป search Google มันก็ขึ้นมาเป็นเบอร์ที่ที่ไม่ใช่เบอร์ในแอปอ่ะอีกสองเบอร์
อืม
แล้วหนูก็โทรไป
อืม
โทรไม่ติด ทั้งสองเบอร์
เอา
แล้วหนูก็เอ้ยแต่แม่เคยโทรติด แม่เคยโทรติดก็เลยไปถามแม่ว่าแม่เบอร์โทรไปรษณีย์มันคือเบอร์อะไรอะ
อืม
ได้ไหมเบอร์เบอร์ที่สี่ คนลง แล้วรู้ไหมไอ้เบอร์เบอร์สุดท้ายโทรไปแล้วเป็นยังไง
ไม่ติด
มีมีระบบอัตโนมัติ แต่พอกด คือมันจะบอกต้อง ติดต่อแผนกนี้กดเบอร์นู่นนี่นั่นใช่ปะ
อืม
กดไปเสร็จปุ๊บมันมีคนรับสาย โทรไปสี่รอบ ขอลง แล้วแล้วสรุปรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
สรุปไปรษณีย์โทรมาพี่ผมอยู่หน้าบ้านแล้วมารับของด้วย โห มีเฟี้ยวเลย แล้วก็ดีจุด เออรอบนี้ส่ง อี เอ็ม เอส
อืม
เพราะว่ามันมีของแถมมันเขียนว่าแบบโปสเตอร์แบบขนาดใหญ่พอสมควรแล้วหนูไม่รู้เขาจะส่งมาแบบไหนไง
อืม
แล้วถ้าส่งแบบลงทะเบียนไอ้แบบที่หนูชอบส่งมันจำกัดขนาดหนูกลัวเดี๋ยวขนาดไม่ผ่านแล้วต้องไปทำเรื่องวุ่นวายเลยส่ง อี เอ็ม เอส สรุปมาเป็นกล่องเท่านี้
อืม
มันก็อีเท่าเดิมนี่
อืม
งอยซึ่งก็ดีก็ได้เร็วขึ้น ประมาณสองวัน เปิดออกมานะครับ
อืมหน้าพี่แว่น
นี่ มีบินได้กาวชัวคุณช้อปปิ้งกับหนูเดิม
หน้าพี่แว่นโดนคนแรก
พี่แวน มี ดี วี ดี มี มีโปสการ์ดลายลายเหมือนกัน
อืม
อันอันนี้อันนี้โกโจเพื่อไม่เห็น
มองไม่เห็น มองแทบไม่เห็นนะ
นี่
พี่แว่นมีหูนี่หูไหม
ไม่มี
เอา
<laughs> ลืมอีกแล้ว ตอนหลังก็จะมีเป็น นักพากย์ต้องต้องมีต้องมีฉากพลาสติกกันเพราะว่าเป็นมาตรการโควิด แกะเลยแล้วกัน แกะไงดี แกะไงดี ก็คือหนูก็ซัดโดนกล่องกูเก่งมาก
เก่งมากครับ
ประชด นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะตรงนี้มีบาร์โค้ดนะครับเอาไปสแกนแมวได้
เดี๋ยว
เนี่ยมาเป็นได้อีกแล้วเหรอ รูปกลับหัว ตอนแรกเอาไปแบบกลับหัว
อืม
นี่แล้วก็มีถ่ายรูปรวม ที่ที่นี่เคยจัดอีเวนต์อนิเมะเมื่อสักสามสี่ปีที่แล้ว จะมีข้างในเป็น ข้อควรระวังในการใช้ไม่อ่านทิ้ง
เย่
แล้วก็มีอันนี้เป็น โค้ดสำหรับเอาไว้เข้าอีเวนต์เดือนเมษาเมษาปีหน้า
ตุง ตุง
ญี่ปุ่นมันยังไม่ให้กูเข้าประเทศเขาเลยค่ะ ร้องไห้แล้วแล้วก็มีมีแผ่นจำจำตัวนี้ได้ไหมคะ
ตุ
เดี๋ยวทำให้มันตรงปก
พวกนายขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ใช้ลิฟต์ไงดู
รีบงานเหรอ
นี่นะคะอีนี่นะคะที่คนเขียนจะเอาลายนี้ไปทำติ๊กเกอร์ลายนะคะลายไม่ให้ผ่านค่ะ
อืมแต่
แต่ให้ตุ๊กตาชินิโซผ่านคนลง
ตุ๊กตาชินิโซน่ากลัวดิ
รถติดอะไรวะ อันอ๋ออันนี้น่ากลัวเพราะมีสองหัวปะ
เออ
แล้วต้องไปดูไปดูไอ้ตัวนี้ในบุไตตลกมาก
อืม
เป็นคนสองคนมายืน ซึ่งหนึ่งในสองคนคือคาราชิ คาราชิอีกแล้ว นี่ก็จะมีโปกแล้วก็มีลูก เอ้ยอันนี้แยกคนนี่นะ ถ้าดูอิชิดะซังใส่แว่นนะคะดูอิชิดะซังใส่แว่นนะคะน่าน่ารักมากค่ะช่วยด้วย
มอง มองไม่เห็น
อิชิดะซังใส่แว่นนะคะ
คนไหนชี้ดิ
ดูดูสิน่ารักมากดูสิ
มืออย่าสั่นดิ
น่ารัก
เฮ้
น่ารักมาก
ไม่ใช่มุมบนขวาสุดเหรอ
มันก็นี่ก็นี่ก็อิชิดะทั้งรู
เอาเหรอ
น่ารักใช่ไหมล่ะ อันนี้อันนี้นามิคาวะมีมีรูปนี้
ตาย
รูปนี้คนเขียนลงไว้ในคนเขียนลงมาวะ อยู่ในทวิตเตอร์อะ แล้วก็มีไอ้นี่ ลง
ตรงวี
เก็บ เก็บแป๊บหนึ่ง ฉันอยากไปอีเวนต์อะแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
โคโรนา
รุ่นหน้า ไม่พอใจ แล้วก็ โปสเตอร์ที่เขาก็ม้วนมาแล้วจะ ไม่เหมือนที่หนูคิดไว้เบยดู
คิดว่ามันใหญ่มันป้ายผ้าเหรอ
ใช่ครับ โอ้หนูสาเสียค่าส่งเพิ่มตั้งร้อยบาท ได้เร็วขึ้นสองวันขอบคุณครับ ได้ได้เรมอน จำเรมอนได้ไหม
นานแล้วเนี่ย
จำเรมอนได้ไหม
ถ้าอวยอยากเป็นเลมอน
อยากเป็นเรมอนจังเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูส่งตอนติ๊กเกอร์
โดนโดนบีบ
เกลียดเสียง
เรมอนนะคะ
คือแบบมีหูที่หูไหม
ไม่เห็นหู
เอาโล
ฉันรู้ว่าเธอจะต้องถามฉันก็เลยดู
เห็นใบหูนิดนึงอ่ะ
ข้างนี้ไว้ไอ้ข้างที่ปวดมันคือข้างนี้
เออข้างนั้นเห็นใบหูนิดนึง
ไหนวะ
เห็น
ไหน
แต่เห็นหูเราไม่รู้
ไม่เห็นข้างนี้ไม่เห็น
หู
ไอ้ไอ้นี่มันไอ้นี่มันพื้นหลัง
เอาโล ดูไปไกลมองไม่เห็น
ซูม
งอย มีอะไรอยากฝากบอกคนดูหรือไม่
อย่าลืมอนิเมะ Zero In นะคะ จะมาแล้วค่ะ
บอกวัน บอกวันฉายยัง
เริ่มเริ่มเร็วสุดที่ญี่ปุ่นก็คือหกมกรา
ไทย
ไม่รู้
ที่ช่องไหน
ฉันรู้แต่ว่า Muse Asia บอกว่าจะเอามาฉายแต่แบบ ก็ก็มีรายละเอียดแค่นั้นนะคะ ใครฟังญี่ปุ่นออกไปดูในในนิโกะเอาแล้วก็แล้วกัน
นิโกมันเข้าง่ายเหรอ
ก็ก็เข้าได้นะ
มันไม่ล็อกเหรอ
มุดเอา
โอ้
ฟร
แล้วตัวีตัวอ้วนมุดใช่ไหม
ก็ถ้าไม่ต้องมุดก็ไม่มุด
อืม
ถ้าต้องมุดค่อยว่ากันอีกทีนึงไปไอไอนิโกนิโกนามาไปนั่งนั่งดูคอมเมนต์คอมเมนต์กินเกียน
อืม
คอมเมนต์ที่แบบฉากซีเรียสทุกคนมาคอมเมนต์ให้เกียนได้คนโล ตอนตอนบลัสเป็นยังไงรู้ไหม
อืม
คนคอมเมนต์เยอะตอนไหนรู้ไหม
อืม
ข้าจะว่าโทเมรุนจาเดโซ
แปลว่า
อย่าตัดบัตรหนู คอมเมนต์เยอะเฉพาะตรงนั้นตรงเดียวตล
บัตรอะไรบัตรเครดิตเหรอ
บัตรเครดิต
อืม
ด้วยกาวเทพ เอ ที เอ็ม บอกยอมตัดบัตรหนู พอโดนตัดบัตรปุ๊บเกี่ยวการ์ดทันทีคนลง ไม่พูดดีๆด้วยเลย
อืม
ตลกมากใช่ใช่ไหมครับพี่แวน
ครับ
ใช่ไหมครับตุ๋ย
ตุย
นี่คือตุ๋ย
ตุย
น่ารัก
ตุย
น่ารักกว่าแบน ฮ่าฮ่า อย่าลืมดู Zero In นะสวัสดีบ๊ายบาย